กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อพบช่องเพชรชมพู channel นะคะ ไทยบ้านให้เบิ่งพี่น้องมารีวิวบ้านให้พี่น้องเด้อ ได้ไปดูกันเลยพี่น้อง นี่บริเวณหน้าบ้านนะพี่น้องถ่ายรอบบ้านเบิ่งกัน ถ่ายรอบบ้านให้ดูก่อนพี่น้อง กำลังสวยงามเนาะ บ้านให้ดูนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จนะพี่น้อง ยังไม่เสร็จ 100% นี่บริเวณหลังบ้านพี่น้อง ห้องครัวรกๆหน่อยนะพี่น้อง บ่ทันได้แล้วเด้อเนี่ย มีดาดฟ้าด้วยนะจ๊ะ พาไปเบิ่งในบ้านพี่น้อง เรียนรอบๆพี่น้อง สวยงามท่ามกลางธรรมชาตินะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งกลางดง ได้ดูกันเลยพี่น้อง มีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับพี่น้อง สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกนะจ๊ะ อันนี้ห้องนอนที่สองนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ก่อนหมู่ พี่น้อง อันนี้บริเวณขึ้นไปดาดฟ้าเด้อพี่น้อง มีโรงรถเล็ก มีห้องครัวที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะพี่น้อง ก็อีกสองห้องนอนนะจ๊ะ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง นี่ห้องนอนที่สอง อ๋อ ห้องนอนที่สามนะพี่น้อง นี่ห้อง master bedroom นะพี่น้อง ห้องใหญ่ๆกว่าหมู่ มีทั้งหมดสองเตียงนอนนะห้องนี้ ห้องผู้ใหญ่กับห้องเด็กน้อยอยู่นำกันพี่น้อง บ่พี่น้องมีเลขพร้อม อันนี้ห้องนอนที่สามนะจ๊ะ ห้องน้ำก็มีสองห้อง นี่ห้องน้ำที่สอง จ้านะจ๊ะห้องน้ำที่หนึ่ง ตู จกลูกนกนะพี่น้อง ห้องน้ำก็ยังทันได้เสร็จ100%เลยพี่น้อง เหลือติดข้างบนกระเบื้องข้างล่างแล้วเหลือติดกระเบื้องข้างบน พี่น้องมารีวิวบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้อง ท่ามกลางธรรมชาตินะพี่น้องกลางทุ่งนา มีวิวภูเขาด้วย ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย